ลึกเข้าไปในป่าสนที่สูงเสียดฟ้า มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีบ้านเรือนไม้เก่าๆผุพังไปตามกาลเวลาหน้าต่างแตกหักประตูหักลงบ่งบอกถึงการจากไปของผู้คนอย่างกระทันหันชาวบ้านในพื้นที่ต่างหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าเข้าไปในยามค่ำคืน เพราะร่ำลือกันถึงวิญญาณของผู้คนที่ถูกฆ่าตายในหมู่บ้านที่ยังคงวงเวียนอยู่เพื่อตามหาผู้ที่ทำร้ายพวกเขา เรื่องเล่าขานกันว่าหมู่บ้านแห่งนี้ เคยเป็นที่ตั้งของการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ในช่วงสงครามกลางเมืองผู้คนจำนวนมากถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมวิญญาณของพวกเขา จึงยังคงวงเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ เพื่อรอคอยการแก้แค้น หรืออาจจะเป็นการตามหาคนที่พวกเขารักที่หายสาบสูญไป แซมและทิม สองนักล่าท้าผีผู้โด่งดังในโซเชียลมีเดียตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านผีสิงแห่งนี้ ในคืนเดือนดับพร้อมอุปกรณ์ครบครันทั้งกล้องไนท์วิชั่นเครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และเครื่องบันทึกเสียงสำหรับจับคลื่นเสียงประหลาดเมื่อก้าวเท้าเข้าสู่หมู่บ้านบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีความเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามาในอากาศกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าปะปนกับกลิ่นคาวเลือดจางๆที่ทำให้รู้สึกขนลุก ขณะที่เดินสำรวจบ้านเรือนเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างแซมได้ยินเสียงคล้ายคนกำลังเดินไปมาในบ้านหลังหนึ่งเขาชี้ไฟฉายไปที่หน้าต่าง แต่ไม่พบสิ่งใดทันใดนั้นไฟฉายของพวกเขาก็เริ่มกระพริบติดๆดับๆอุณหภูมิในห้องลดต่ำลงอย่างรวดเร็วเสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหู อยู่ที่นี่กับเราสิ แซมและทิมหันมองหน้ากันด้วยความตกใจ จู่ๆประตูบ้านหลังหนึ่งก็ปิดลงเองอย่างแรงเสียงนั้นดังสนั่นหวั่นไหวตามมาด้วยเสียงกรีดร้องอันโหยหวนจากที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านแซม และทิมเห็นเงาร่างตะคุ่มตุ่มจำนวนมากปรากฏขึ้นตามหน้าต่างของบ้านแต่ละหลังเงาร่างเหล่านั้นดูบิดเบี้ยว และมีดวงตาที่เป็นประกายสีแดงก่ำพวกเขารีบวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านผีสิงแห่งนั้นอย่างไม่คิดชีวิตเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะเยาะยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาจนกระทั่งออกมาจากป่าได้สำเร็จตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ไม่เคยคิดที่จะลบหลู่ความตายอีกเลย